สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานครับมารีวิวโซนิกตัวใหม่แท้นะครับเอกสารครบโอนภาษีขาดเทอมครับผม คันนี้ตัวใหม่แท้สตาร์ทมือนะผม ชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคันนะผมมีชิ้นกลางไม่ได้เบิก ท่อผ่าครับ ล้อเป็นล้อคอมดาวนะผม สีลวดหน้าคมนะ ระบบไฟติดครบนะผม หล่อๆนะผมคันนี้ ระบบไฟติดครบนะ แต่ดังครับผม เปิดสวิตช์พัดลมทำงานเลยนะผม ฟังเสียงครับ เครื่องนิ่มๆนะผม คาบูเอ็นโฟนะ เครื่องเงียบๆเลยไม่ดังไม่กวน บิดติดมือครับผม เดินเบานิ่งๆนะ สนใจสอบถามได้รถอยู่ หนองบัวลำภูครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยครับผมมัดจำก่อนส่งครับ โช้คหลัง YS ครับผม ล้อคอมดาวซีลวดหน้าคมหล่อๆนะผม ไปหาอยู่มาจัดนะ โอเคครับผมสวัสดีครับผม